70% ของพ่อแม่มีปัญหาเรื่องการคุยกับลูกดีๆ คุยกับลูกไม่ได้ ความสัมพันธ์ย่ำแย่และลูกดื้อมาก ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกให้ทำ2อย่าง อย่างแรกคือให้เวลา และอย่างที่2ทำให้ลูกเห็นว่าเราตั้งใจฟังเขา วิธีคุยกับลูก 9 แบบที่ทำปุ๊บเกิดปัญหาปั๊บเราไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะ 1. คุยแบบไม่ตั้งใจคุย ลูกพูดอะไรมาดุกลับเลย ไม่อยากรับฟัง แบบที่ 2 คิดไปก่อนเลยว่าลูกเราเป็นคนไม่เอาไหน พูดอะไรออกมาก็ไม่น่าเชื่อไปทั้งหมด 3. การทำท่าทางพูดไม่ออก เช่นทำเป็นเบื่อ กอดอกเตรียมดุทำหน้าหงุดหงิด 4. นะคะ การพูดสั่งทันทีตอนลูกกำลังทำอะไรติดลมอยู่ 5. การไม่เคยถามลูกว่าเข้าใจที่พ่อแม่พูดไหม จนเกิดความเข้าใจผิดกันที่หลัง 6. พอเถียงลูกไม่ชนะ ก็ขุดเรื่องเก่าๆมาดุลูก 7. ตีความเกินเหตุ ลูกพูดมาธรรมดาธรรมดา ก็ตีความว่าลูกประชดหรือเปล่า 8. เวลาลูกเสนอไอเดียอะไรมา ก็แดกดันทำเมิน หรือต่อว่าจนลูกไม่อยากพูดต่อ และ 9 ยอมแพ้ง่ายมาก สอนลูกครั้งสองครั้ง พอลูกไม่ทำตามก็เลิกสอน คิดว่าลูกของเราสอนไม่ได้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเคยทำ9ข้อนี้ รีบเลิกกันดีกว่าค่ะ จะได้สนิทกับลูกมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าเอาแต่รอจับผิด เวลาเห็นลูกทำอะไรดีทำอะไรได้เรื่อง ให้ชมเขากอดเขาขอบคุณเขา เอาโฟกัสของเรานะคะ ไปอยู่ที่การชมจะดีกว่าการดุอย่างเดียวค่ะ